รถปี 2015 ไม่เคยล้มไม่เคยชน ล้มแปะแม้สักครั้งเดียวก็ไม่เคยนะครับ ลูกค้าเก่านี้รักษาดีมาก
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Feel with the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you.
สวัสดีครับรถคันนี้เป็นรถ BMW GSA เป็นตัว normal นะครับ มันมีตัว normal กับตัว low ตัว normal ก็คือ มันจะสูงกว่าตัว low ด้วยการโช้คหน้ากับโช้คหลังนะครับ แต่คันนี้เป็นตัว normal นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2015 สภาพเดิมๆนะครับผมพามาดูว่ามันมีอะไรให้ความสนใจว่าน่าซื้อแล้วก็ที่สวยดึงดูดลูกค้า ดึงดูดคนที่อยากได้รุ่นนี้จริง ๆ ครับ นะครับผมพาดูเลยนะครับเบื้องต้นเคยหนึ่งคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ รถปี 2015 ไม่เคยล้มไม่เคยชน ล้มแปะแม้สักครั้งเดียวก็ไม่เคยนะครับ ผมกล้าท้าพิสูจน์ว่าไม่เคยล้มแปะแม้สักครั้งเดียวเลยนะครับคันนี้ครับดูจากรอยตามนี้นะครับ ไม่มีรอยล้มแปะเลยนะครับ ลูกค้า เก่านี้รักษาดีมากครับ แล้วก็มาตรงถังนะครับ ตรงถังน้ำมันนี่และฟิล์มใสกันรอยไว้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงครอบถัง และฟิล์มใสกันรอยไว้ แล้วก็ไมล์นะครับ ไมล์ ตอนนี้ 27,400 กว่าโลนะครับคันนี้ไมล์27,000รถปี 2015 ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ แล้วก็มาดูตรงปิ๊บนะครับปิ๊บได้ 3 ใบนะครับ อันนี้เป็นปิ๊บแท้นะครับ เป็นปิ๊บ BM นะครับ3ใบนะครับ ซ้ายขวาบนครับ แล้วก็ยางรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone Battlax นะครับ หน้าหลังนะครับ อันนี้ยางเบิกใหม่นะครับ ยางนี่ยางใหม่ ๆ เลยนะครับ อันนี้ยางใหม่เลย แล้วก็มีตะแกรงหม้อน้ำนะครับ มีตะแกรงหม้อน้ำซ้ายขวานะครับ กรอบไฟเลี้ยวหน้านะครับ แล้วก็ ตะแกรงไฟหน้านะครับ ชิวหน้าแต่งครับ สี smoke ครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ รับประกันว่าลูกค้าซื้อไปคันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ด้วยความเสน่ห์ของตัวรถเองที่มีอยู่ความเสน่ห์ก็คือความสวย ความ บำรุงรักษาที่ดีเจ้าของเก่าที่ดูแลแบบดีมาโดยตลอดนะครับ แล้วอีกอย่างที่สำคัญไม่มีล้มแปะนะครับคันนี้ ล้มหนักก็ไม่เคยการันตีได้ครับ ด้วยราคา 549,000 บาทสำหรับ GSA ปี 2015 ตัว Normal นะครับ ร้าน GOMOTOR ก็ขอฝากGS คันนี้ให้ลูกค้าพิจารณาด้วยนะครับ ถ้าใครมองหาอยู่ ผมรับประกันเลยครับว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
Little sweet and spice.